ฮัลโหลฮัลโหลกราบสบายดีเนาะสำหรับวัยรุ่น FF ทุกคนเนาะ <laughs> โอเคเนาะทุกคนเนาะก็ตามปกคลิปเลยเนาะทุกคนเนาะบ่เว้าหลายเนาะ ข่อยสิมาสอนเนาะอัปเกรดปืนเวล7เนาะทุกคนเนาะในงบบ่ถึง9,000เพชรเนาะทุกคนเนาะในงบประมาณแบบ คือแบบ9,000เพชรนี่เนาะทุกคนเนาะแบบ9,000เพชรนิดๆเนาะคือบ่ถึง10,000เพชรเอาซั่นซะทุกคนเนาะถ้าทุกคนบ่เชื่อหรือว่าอยากรู้เนาะว่าอัพแบบไรก็มาเบิ่งไปนำกันเนาะแต่ถ้าไผรู้อยู่แล้วเนาะข่อยก็กราบขอโทษหลายๆเนาะสิมาบอกสำหรับคนบ่รู้เนาะข่อยเชื่อเลยว่ายังมีหลายเนาะสำหรับคนบ่รู้เนาะ และข่อยก็เชื่ออีกว่า พวกท่าเต้นหรือว่าพวกปืนอัปเกรดเวล7พวกนี้เนาะทุกคนเนาะมันเป็นท่าในฝันของไผหลายๆคนและทุกคนต้องการแน่นอนเนาะทุกคนเนาะซึ่งรองจากท่าปักธงก็คือท่าเรียก ท่าแบบท่าปืนอัปเกรดเนาะทุกคนเนาะที่เขานิยมฮิตเนาะทุกคนเนาะข่อยเชื่อเลยว่า หลายๆคนนี่ใฝ่ฝันอยากได้แน่นอนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่างบมันก็บ่ได้น้อยทุกคนเนาะงบมันก็ ค่อนข้างหลายทุกคนเนาะค่อนข้างแบบหมื่นกว่าเพชรเนาะทุกคนเนาะสำหรับอัปเกรดปืนเนาะทุกคนเนาะแต่ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าแต่ทุกคนอยากเบิดหน่อยเนาะก็เบิ่งคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะคำว่า9,000เพชรนี่ข่อยเข้าใจเนาะว่ามันบ่แม่นเพชรที่น้อยแล้วทุกคนเนาะซึ่งเพชรของแต่ละคนเฮามันบ่เท่ากันเนาะทุกคนเนาะถ้าทุกคนคิดสิอัพปกปืนเวล7นี่คือแน่นอนทุกคนต้องมีเพชรบ่ต่ำกว่าหมื่นแน่นอนเนาะทุกคนเนาะคือแบบ13,000 14,000 15,000แล้วทุกคนเนาะสำหรับอัพปืนเวล7เนาะเดี๋ยวข่อยสิพามาทุกคนมาเบิ่งพวกเราคนดังเขาอัพกันเนาะทุกคนว่าเขาเบิดกันเท่าไหร่วะทุกคนเนาะโอเคเนาะมาติดตามรับชมไปนำกันเลยเนาะซองแรกก็เป็นซองพี่ต้นกาเลยเนาะทุกคนเนาะ
ซื้อขั้นแบบพี่ก้าผมจะใช้เพชรทั้งหมดนะผม 14,500 เพชรนะครับผมในการอัพถึงเลเวล7เลยนะครับอ่ะเรามาดูนะครับผมนี่
จาก 47,000 เหลือ 34,000 กว่าเพชรนะครับผม my god คือทั้งหมดก็ประมาณ 13,000 เพชรนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะอัพให้เต็มเนาะเอาละครับ
ที่ผมใช้ไปในวันนี้ดูได้จากบนหน้าจอนี้เลยนะครับ บอกตรงๆว่าไม่ใช่แพงธรรมดาฮะ โคตรแพงฮะ <laughs> สำหรับการซื้อหินอัปเกรดรอบนี้ผมแนะนำให้คุณผู้ชมซื้อทีละ 60 กล่องนะครับ เพราะว่ามันมีคูปองลดราคาแบบใหม่เพิ่มเข้ามาครับ มันจะลดได้ทีละ 600 เพชร60 กล่องมัน 3,000 เพชรไง ลดไป 600 ก็เหลือ 2,400 เพชรนะครับ แล้วก็เปิดลุ้น
โอเคเป็นจะได้แหละทุกคนที่คอยเปิดคลิปพวกเราคนดังให้ทุกคนเบิ่งเนาะเพื่อสิคอยให้ทุกคนรู้ว่าแต่ละคนค่าอัพนี่เบิดขั้นต่ำนี่ประมาณ 13,000 ขึ้นเนาะทุกคนเนาะ14,000ก็มีเนาะบางคนเนาะแล้วก็เขาบ่ทันรู้ทุกคนเนาะซึ่งเขาแนะนำจากการซื้อกล่องมาเขาบอกว่า จากพี่พจน์ภาษาเนาะว่า60กล่องนะลดไปประมาณ600เพชรเขาบอกว่าถูกแล้วซึ่งก็มั่นใจแน่นอนว่าเขาบ่ทันรู้วิธีการที่ข่อยสิอัพนี่แน่นอนทุกคนเนาะซึ่งแบบว่าวิธีการข่อยอัพนี่ถูกกว่านั้นแน่นอนทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ทุกคนเนาะแล้วมาติดตามรับชมไปนำกันทุกคนเนาะซึ่งข่อยก็ใส่วิธีการลดคือกันเนาะทุกคนเนาะวิธีการใส่ตัวลดคือกันแหละถ้าทุกคนคิดว่า วิธีการลดเนาะ ทุกคนอาจสิฮู้ว่าซื้อ500แล้วก็ลด100เพชรนะทุกคนเนาะซึ่งมันเป็นการที่ซื้อแบบแพงมากแพงแบบแพงแฮงทุกคนเนาะแบบแพง ซึ่งมันบ่แม่นการซื้อแบบถูกที่สุดเลยทุกคนเนาะ ซึ่งแต่ก่อนข้อยก็เคยซื้อเนาะสำหรับ500เพชรแล้วลด100เพชรทุกคนเนาะข้อยซื้อจนฮอดเวล7เนาะข้อยเบิดประมาณ 13,000 เนาะทุกคนเนาะโอ้ 12,000 12,000 ซึ่งปืน 12,000 กว่าๆปืนลูกซองเนาะข้อยก็ใช้การซื้อแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ500เพชร ลบ100เหลือ400เพชรเนาะ ซึ่งเป็นการที่แพงที่สุดถ้าทุกคนอยากรู้ว่า ซื้อแบบไรเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งเนาะทุกคนเนาะซึ่งมันมีตั๋วใบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะซึ่งมันอยู่ในร้านค้าแลกโทเค็น FF เนาะทุกคนนี่เนาะทุกคนเนาะเลื่อนมาเลยเลื่อนมาเลยทุกคนนี่แหละทุกคนนี่ <laughs> ซึ่งตั๋วนี่แหละตั๋วตัวนี้แหละทุกคนซึ่งโคตรถูกเลยทุกคนเวลาเราเอาไปซื้อทุกคน ทุกคนคงสิงงว่ามันถูกว่ามันมาได้จั่งใดข้อยก็บ่รู้คือกันหรอกว่ามันมี ตั๋วใบนี้มาก่อนหน้านั้นบ่หรือว่ามันเพิ่งอัปเดตเข้ามาทุกคนอันนี้ข้อยก็บ่รู้คือกันเนาะซึ่งข้อย ก็บ่รู้คือกันทุกคนเนาะแต่ทุกคนมีทุกคนฟ้าวไปแลกเอาเลยทุกคนเนาะฟ้าวไปแลกเลยซึ่งข้อดีของมันเนาะทุกคนเนาะเฮาซื้อ 2,000 เพชรทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นเด้อซื้อ 2,000 เพชรก็ประมาณ40กล่องทุกคนเด้อ 2,000 เพชร 2,000 เพชรนี่นะทุกคนมันสามารถลดได้ แบบว่าลดได้ตั้ง700เพชรทุกคนเบิ่งติล่ะ 2,000 เพชรลบไป700เฮ้ย ถูกเกินทุกคน ซึ่งพี่พจน์ภาษาแนะนำนี่คือ 3,000 เพชรลดไป600ทุกคนอันนี้ซื้อแค่ 2,000 เพชรลดไป700 <laughs> ข่อยงงกับ GM คือกันว่ะโอ้โหมันเฮ็ดอีสังของเพิ่นวะ เงิดว่ะ ทุกคนเบิ่งเอาติล่ะ นี่ซึ่งตัว อย่างตัวที่ลดไป600ทุกคนเฮาต้องซื้อประมาณ 3,000 เพชรแหละทุกคนนี่ข่อยก็ยังงงคือกันเพิ่นเฮ็ดอีสังของเพิ่นว่านี่ส่วนนี่ตัวลด600ทุกคนเนาะแต่เฮาต้องซื้อ 3,000 เพชรแต่ว่าตัวลด700เฮาซื้อ 2,000 เพชรสามารถลดได้700 <laughs> งงกับ GM ทุกคนโอเคทุกคนเนาะนี่เนาะเบิ่งความแบบมัน ต่างกันเนาะทุกคนเนาะ นี่40กล่องลดไป700เพชรเหลือ 1,300 เพชรได้มา40กล่องยืดโคตรถูกทุกคน เฮ้ย ซื้อไปเลยทุกคนเนาะซื้อไปเลยซื้อไปเลยเปิดไปเลยทุกคนเนาะถ้าทุกคน ฟ้าวไปแลกไว้ทุกคนเนาะย่านมันบั๊กเลยซักข่อยบ่ฮู้ทุกคนเนาะแต่มันบ่บั๊กแน่นอนทุกคนเนาะฟ้าวไปซื้อไว้ทุกคนเนาะเดี๋ยวข่อยสิมาคิดคร่าวๆให้ทุกคนเบิ่งเนาะถ้าเฮาใส่ตัวโอเคทุกคนแล้วข่อยสิมาลองคิด มาลองบวกลบคูณหารให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าความคุ้มมันสิคุ้มส่ำใดทุกคนเนาะซื้อจากข่อยซื้อครับซึ่งจากการที่เฮาซื้อ40กล่องทุกคนเนาะเฮาสิใส่เพชร 2,000 เพชรแต่เฮามาลบ700เพชรทุกคนเนาะซึ่งเฮาสิใส่เพชรในการซื้อ40กล่องแค่ 1,300 เพชรเนาะทุกคนเนาะอันนี้คืองบที่เฮาสิซื้อเนาะทุกคนเนาะจาก การลดราคาเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮา เอา 1,300 เพชรนี่มาคูณแบบว่าจัก7เทื่อทุกคนคือเฮาสิซื้อประมาณ7เทื่อเนาะคูณไปเลยเนาะคนเนาะ7เทื่อเฮาสิใส่เพชรทั้งเบิดประมาณ1โอ้ทุย9,100เพชรทุกคนเนาะนี่คืองบที่เฮาต้องใส่ทุกคนเนาะคือ 9,100 เพชรบ่ถึง 10,000 เพชรเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาสิเอา จากการสิซื้อ7เทื่อเนาะมาคูณ1มาคูณ40กล่องจังซั่นนะเฮาสิได้ทั้งเบิด280กล่องทุกคน เฮ้ยหลายเด้อทุกคน280กล่องนี่ทุกคนบ่ได้น้อยเลยทุกคน280กล่องและมวล280โทเค็นนะทุกคนขอย้ำแล้วเฮาเอา280กล่องมาคูณหาโทเค็นคูณขั้นต่ำเลยหาโทเค็นนี่ทุกคนได้มา 1,400 เลยทุกคนซึ่งมันเป็นไปบ่ได้มันได้กว่านี้แน่นอนนะทุกคนเพราะว่าจากการเปิดกล่องนี่มันอาจสิได้ประมาณ10เกาะ10โทเค็น5โทเค็น7โทเค็น8โทเค็น9โทเค็นก็มีเนาะขั้นต่ำคือ3ทุกคนเนาะซึ่งแบบมันต้องได้หลายกว่านี้แน่นอนแล้วเฮามาลองประมาณคูณประมาณ6โทเค็นเฮ้ยทุกคน ซึ่ง6โทเค็นนี่ได้ประมาณ 1,600 กว่าเลยทุกคน โคตรหลายเลยถ้าทุกคนบ่ฮู้ว่าโทเค็นมันใส่เท่าไหร่ทุกคนเนาะเดี๋ยวสิมาบวกให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะซึ่งทุกคนสิหลายคนอาจจะบ่ฮู้เนาะ เบอร์เวล2นี่30บวก60บวก100 120บวก240บวก400บวก600ทุกคนเนาะนี่เนาะใส่ทั้งหมด ประมาณ 1,450 ทุกคนเนาะจากเวล2หาเวล7นี่ใส่แค่ 1,450 ทุกคนเนาะ ซึ่งถ้าเอา280กล่องมาคูณกับหาโทเค็นมาคูณหาโทเค็นเท่าใด 1,400 ทุกคนเฮาขาดแค่50โทเค็นเองได้ เฮาขาดแค่50โทเค็นเองโอ้โหทุกคนมองเนี่ยเห็นในความแบบควบคุมบ่ทุกคนถ้าคูณ6โทเค็นนี่ โทเค็นเหลืออีกโทเค็นเหลืออีกเหลือมาใส่ <laughs> โอเคทุกคนเป็นจะได้ล่ะ สำหรับคลิปนี้ทุกคนเนาะถ้าไพ่มากก็ฝากกดไลค์เนาะทุกคนเนาะคอยบอกเลยว่าไพ่ที่เขามาคลิปนี้เนี่ย บ่ได้ประโยชน์บ่มากก็หลายทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะคนเนาะบางคนข่อยเชื่อเลยว่าบางคนก็บ่ทันรู้โดยเฉพาะสตรีมเมอร์ดังๆเขายังบ่ทันรู้เนาะคนเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าเป็นตัวที่แบบว่าเราต้องเข้าไปแลกเอาทุกคนเนาะซึ่งข่อยคิดว่าถ้าคนบ่จำเป็นเขาบ่เข้าไปแลกเอาบ่นั่นเนาะคนเนาะเขาสิมักแลกเอาพวกตัวอีตัวซุ่มสุดหั้นนะทุกคนซึ่งข่อยก็ถ้าข่อยถ้าตัว100เพชรข่อยบ่เบิดข่อยก็บ่ฮู้เลยว่ามันมีเนาะคนเนาะโอเคเนาะไผมักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เนาะกล่าวคำว่าบ๊ายบายเด้อ ข้อยก็สิมาบอกสำหรับคนที่บ่ฮู้เนาะแต่สำหรับคนที่ฮู้ก็กราบขอโทษหลายๆเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อขอให้ได้ท่าเต้นทุกคนเด้อโอเคกล่าวคำว่าบ๊ายบาย